โอเคนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาแกล้งเพื่อนผมครับ ฮ่า
เปิดยัง
นี่อยู่ใน Discord นะ จะเป็นยังไงไปชมเลย เฮ้ยเดี๋ยวอย่างแรกไปช่วยกูตัดไม้ก่อนไม้มันจะหมดบ้านละ
กูมีหนึ่งชุดเปล่าวะเดี๋ยวไปดู
กูต้องการไม้โอ๊กธรรมดานะไม่ใช่ไม้ขาว
อ๋อ ไม้น้ำตาลนะ
ใช่
ไม้กันขา
อืม
สำหรับกู แป๊บนึง โอ้ทำไมแหลกจังวะโอ้ยเฮีย ฟาร์มแกะ โอ้กลัวแล้วทำไมกูแลกแหละ ขนาดไปค้ากูยังแหลก
โอเคครับท่านผู้ชม อันนี้ผมไม่ได้เล่นแบบฟูลอันนั้นนะ
ไอ้เฮียซอมบี้ของจัง
ผมต้องขออภัยด้วย อันนี้ผมจะเข้าเซิร์ฟผมไปนะ ที่ปกติผมจะเล่น Survival กับเพื่อนนะครับ คือกับดักผมคือต้นไม้ระเบิดนะ เพื่อนผมชื่อโดนนะเดี๋ยวผมจะชวนเขา
นี่
โดนมานี่หน่อย
นะ
ช่วยตัดไม้
หนึ่ง
โอ้ยแหลกว่ะขออภัยนะท่านผู้ชม
โอ้ยแหลกชิ
แล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนเสียงพัดลมอะไรเงี้ย คือผมร้อนมากขออภัยนะครับผม
เติ้ล
ฮะ โอ้ยแหลกว่ะ
เติ้ล
ฮะ
ตอนนี้เครื่องกูมันใช้อันนั้นอะไอ CPU เป็นตัวประมวลผลเปลี่ยนไง Minecraft อ่ะ
เปลี่ยน
อ่า
ไม่รู้ แต่มาช่วยกูตัดไม้ก่อน
แป๊บหนึ่ง
นี่นะครับตอนนี้ผมวางแผนไว้
แดกอะไรกันเลยไหมหิว
ได้ <laughs> ตอนนี้
โอเค
โอ้ยแหลกจังวะ คือที่ผมพูดไปเนี่ยเขาจะไม่ได้ยินนะ
โอ้
เพราะว่าผมไม่ได้กดไมค์ ผมตั้งไว้ว่าต้องกดไมค์ถึงจะพูดนะ <laughs> เฮ้ยทำไมเซิร์ฟแหลกวะเฮ้ย
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหม มาเลยพร้อมแล้ว ช่วยตันหน่อย
ตรงไหน
แถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย
อ๋อข้างหลังนะหลังบ้านแบงค์ไปตัดบ้านแบงค์มาแม่งเลย
ไม่แถวนี้ก็มีแถวเนี้ยแถวเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวพามา ตรงนี้มีเยอะเลย <laughs> นี่
นะ
นี่ตรงนี้ ตามมา เนี่ยแถวๆเนี้ย เนี่ยแถวๆเนี้ย
ทำไมไม่ใส่หมวกมึงเท่
ไม่หมวกมันแตก
โอ้ สาร โอ้เยอะเลย อ๋อนี่ไงทางที่กูมาแล้วกูหลง
เออ ทำไมเสียงทุกคน
เอาขวานสิเอาขวานเท่
เออว่ะ
ขวานหินด้วยแหละ เหมือนคนที่หินเลย
เฮ้ยแหลกท่านผู้ชม
เอากี่อันนะชุดหนึ่งอ่ะ
เยอะๆเลยก็ดี
สองชุดไปจนกว่าขวานกูจะพัง
เฮ้ยมันจนกว่าขวานมันจะพังว่ะท่านผู้ชมมันจะติดไหมเนี่ย ไม่ใช่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย ตัดก่อนตัดก่อนเนียนตัดนะฮะเราจะเนียนตัดอุ้ยขวานพัง <laughs> โดนมาตัดแถวนี้ให้ด้วยนะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย ขวานพังเดี๋ยวไปค้ามก่อน เนี่ย แถวเนี้ยมีเยอะเลยตัดให้ด้วย
ต้นใหญ่ไปหมด
<laughs> เราจะได้ยินเสียง
เอาไปทำอะไร
ก็เผื่อมันต้องใช้ไง <laughs>
เฮียตอนนี้โคตรสูงเลย
โอ้ยแหลกว่ะท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ต้องขออภัย ขวานไม้ไป
โอเค
ตัดรีบตัดสิเพื่อน <laughs> นี่มันไม่ตัดต้นใหญ่อะท่านผู้ชม
สอนกูทำฟาร์มแล้วกูทำไม่เป็น
ได้ได้ได้
เอาฟาร์มข้าวก็บอก ทำไมต้นไม้ต้นนี้แปลกๆอ่ะ เนี่ย ทำไมต้นนี้มัน
ฮะ ฮะ
ดูดิ
ไหน อ๋อ มันใหญ่เป็นพิเศษใช่ไหม
ไม่แล้วทำไมตรงโคนทำไมไง โอ้คน
เร็ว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  ฮิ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  แผนเราจะได้ โดนไปตัดฝั่งนู้นดิเนี่ย เอาให้มันโล่งๆไปเลยแถวบ้าน ตรงนี้กะจะสร้างเป็น
กัญชาแลนด์
แบบว่า เออ ใช่ใช่ทุย เฮ้ยเฮ้ยจะหลงกลแล้วไหมจะหลงกลแล้วไหมท่านผู้ชม
เฮ้ย กูชอบดู
<coughs> ท่านผู้ชม เฮ้ยทำไมไม่ได้อะ
เฮ้ยมีแอปเปิลดอกเนี่ย โอ้ยกูทำอะไรผิด What the fuck กูตกลงมาได้ไง ไม่เอานะเติ้ลกูขอร้องเติ้ลกูขอร้อง ทำไมมันยังอยู่งี้ เติ้ลแต่มึงตีกูทำไม
เฮ้ยระเบิด
มึงหลุมเหี้ย
ระเบิด ระเบิด
เอ้ยเหี้ย กูว่าแล้วไปครับมึง
ไอ้
ได้แค่ไอ้เหี้ย ของกู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูรีแบบให้
ไอ้เหี้ยรีแบบ
แล้วเราก็จะดักคนอื่นต่อ
เอาอะไร เออว่ะเออทำ
โคตรเกลียดเลย
รีแบบ รีแมปป่ะหรือว่าอะไร
เออเดี๋ยว remap โอเคครับท่านผู้ชม
รีอะไรได้สัตว์ กูก็ว่าอะไรกูตกวะ
โอเคก็
เออกูว่าทำไมพื้นเรื่องแปลกๆไอ้
โอเคก็ผมท่านผู้ชมผมใช้ Eternal ในการเปิดเซิร์ฟนะ ก็เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้นะครับผม ใครชอบกด Like Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บู๊